กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 ตุลา64 นะครับแอดสอเมืองชัยนะครับ แอดสอเมืองชัยนะครับ ท่านผู้ชม งวดนี้นะครับ ให้หลักหน่วยล่างนะครับ ให้หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับ ให้หลัก 9 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 นะครับ 2 ตัวให้มานะครับ 4 9 8 9 1 9 2 9 3 9 5 9 4 9 8 9 1 9 2 9 3 9 5 9 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดสอเมืองชัยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลา64 นะครับ คนคอหวยนะครับ ท่านผู้ชม คนคอหวยนะครับ งวดนี้นะครับ ให้บนมานะครับ บนนะครับ ให้มานะครับ 37 31 33 61 67 63 41 42 47 43 37 31 33 61 67 63 41 42 47 43 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หลักร้อยให้หลัก 3 หลัก 10 ให้หลัก 6 หลักหน่วยให้หลัก 4 นะครับ คนคอหวยบนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ยังอยู่กับคนคอหวยนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา64 นะครับ ล่างนะครับ ล่างนะครับให้มานะครับ หลักร้อยนะครับให้หลัก 6 หลัก 10 ให้หลัก 4 หลักหน่วยให้หลัก 9 นะครับ หลักร้อยนะครับ 6 7 6 3 6 9 หลัก 10 นะครับ 4 3 4 1 4 9 หลักหน่วยนะครับ 93 91 97 99 ล่างนะครับ คนคอหวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับมันหมานเฮงๆทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ